ากรู้ไหมว่าทำไมลำพันชาติน้อยแห่งนี้ถึงได้สร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มาเป็นเวลานานนับทศวรรษ
เป็นเอกลักษณ์ของบ้านวังทองที่มีหุบเขาล้อมรอบได้ประโยชน์จากต้นน้ำลำธารโอบล้อมพวกเราด้วยความรัก
เราจะไปหาคำตอบกัน
ชุมชนเราผ้าอร่อยนะคะ เชิญชวนได้เลยค่ะ
ข้าวเหนียวบ้านเฮาแซ่บอีหลีสุดยอด
หมู่บ้านของเราชื่อหมู่บ้านวังทอง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นรอยต่อ 2 จังหวัด จังหวัดสกลนคร และก็กาฬสินธุ์ ชาวบ้านย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ทุกคนจะมาที่นี่เพื่อมาจับจองที่ดินไว้ทำกินให้ลูกหลาน ก็เลยเป็นคนหลากที่หลายวัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันที่นี่ อ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยและเป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 พระองค์ท่านมาเยี่ยมราษฎรเมื่อปีพ.ศ. 45 มาเห็นความลำบากที่นี่ เห็นความแห้งแล้งของที่นี่ เก็บน้ำขึ้นมาแล้วรู้สึกว่านอกจากใช้แล้วยังได้ในด้านการเกษตร พอฝนตกน้ำลงภูเขาใช่ไหมคะ มันก็จะไหลมารวมกัน แล้วก็จะไหลลงไปสู่ลำพันชาติใหญ่อำเภอวังสามหมอ ผ่านลำห้วยจากบ้านเราเนี่ยลงไป แล้วก็การที่เรามีอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยตรงนี้ก็เหมือนกับให้ชีวิตใหม่ของคนในชุมชนวังทองนะคะ ค่ะที่นี่นอกจากได้รับประโยชน์จากการใช้เกษตรนะคะ อ่างเก็บน้ำของเรายังเป็นที่รู้จักของชุมชนนอกหมู่บ้านของเรา เขาก็จะมาปั่นจักรยาน แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายชมวิวอย่างนี้นะคะ
ชาวบ้านแต่ก่อนก็ตัดไม้เดี๋ยวนี้ก็คือตัดยางทำนาทำสวนมันเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับในชีวิตในหมู่บ้านของเราดีขึ้นมากหลายครับ
มะพร้าวน้ำหอมเป็นมะพร้าวชุมชน มะพร้าวที่หวานหอมและอร่อย นอกจากจะมีมะพร้าวแล้วก็จะมีฝรั่งกิมจู น้อยนาข่าตะไคร้เงาะปลูกอะไรก็ตาย ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลผลิต ถ้าไม่มีอ่างไม่มีน้ำชุมชนก็อยู่แบบไม่มีน้ำใช้ มีน้ำแล้วก็ทำทุกอย่าง ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูก เหลือกินแล้วก็ขายส่งตลาดแล้วก็สร้างอาชีพให้ตัวเองด้วย
มาอยู่ใหม่ๆจะอยู่ยังไงเนาะทำไมถึงกันดารขนาดนี้ พอพระองค์ท่านเสด็จมีโครงการเข้ามาส่งเสริมให้ปลูก เริ่มทำนาเข้าอะไรไม่ให้ปลูกปลูกหมดมีทุกอย่างส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพทอผ้าคือหลักๆของแม่เลยล่ะใช้สีธรรมชาติดู ปลูกในบ้านบ้าง วัตถุดิบในไร่ในนาเราได้ทุกอย่าง ก็มีอยู่มีกิน ถ้าพระองค์ท่านไม่เข้ามาก็คงไม่มีวันนี้แหละไม่มีแน่นอนเลย
อ่างเก็บน้ำลำพันชาดน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างรายได้และสร้างความสุขให้กับชาวผาสุกอำเภอวังสามหมอจนถึงทุกวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะ ที่อยู่ชุมชนบ้านวังทองนี้ มีน้ำใช้ อยากกินอะไรก็ปลูก แล้วก็มีอาชีพเสริม
ดีใจมากที่พระองค์ท่านเข้ามาให้อาชีพมาให้เรามีอยู่มีกิน มันพอแล้วล่ะสำหรับบั้นปลายของชีวิต
คิดว่าอยู่ที่นี่มีความสุขแล้ว ได้อยู่บ้านเกิดตัวเอง ถ้าเราออกไปที่อื่น มันก็ไม่เหมือนบ้านเรา เราดีใจเราภูมิใจที่บ้านเราเป็นแบบนี้